เอาเข้า TikTok เลยนะ
สวัสดีครับ เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยินได้ยินโลกได้ยินพูดดังๆ
อ๋อโอเคครับผม สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ไมกี้จ๋าร่วมงาน TikTok Award Thailand สองพันยี่สิบสี่เป็นไงบ้างครับความรู้สึกหน่อย
ดีดีใจมากๆครับผม
ใหญ่มาก
คือไม่คิดมาก่อนเลยว่าผมจะได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับ TikTok ครับผม เพราะว่า ผมโหช่วงแรกคือผมก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์เลย ผมก็เอาทางด้านการแสดงไว้ก่อน แล้วผมก็เพิ่งมาทำคอนเทนต์ปีหลังๆนี่เองครับผม แล้ว TikTok ก็แบบ เชิญผมมางานนี้เลย แล้วก็ได้แบบเป็นในฐานะแบบผู้เข้าชิงด้วยดีใจมากๆครับ
ที่ที่จริงเราได้เข้าไปเล่น TikTok อะไรมากขนาดไหนตอนนี้ต้องก็มี
ก่อนหน้านี้เข้าครับ เล่นแบบ เล่นแบบส่องครับ <laughs> เล่นแบบไถๆครับผม แต่ว่ายังไม่ได้ทำคอนเทนต์ แต่ว่าช่วงเนี้ยหลังๆมาผมเริ่มทำคอนเทนต์เองครับผม
คอนเทนต์อะไรที่แบบไมกี้ชอบอะไรเป็นพิเศษไหมเข้าไปส่องเข้าไปเล่นดูตลอด
ถ้า ถ้าช่วงนี้จะมีคอนเทนต์ทำกับข้าวครับที่ผมชอบทำทำขนมทำอาหาร แล้วก็จะเป็นคอนเทนต์แบบ อาจจะมีเล่นกีตาร์บ้างครับแล้วก็อาจจะแบบแจมแจมอะไรอย่างอื่นบ้างครับก็เป็นความชอบส่วนใหญ่ก็เป็นความชอบของผมเองครับ
มันให้อะไรสำหรับเราบ้าง TikTok
อะไรนะครับ
มันให้อะไรสำหรับเราแบบว่าเออผ่านไม่ได้ต้องเข้าดูก็ดูตลอดเยอะมากเรา
อ๋อ เอาจริงๆถ้าเกิดว่าสำหรับผมเองอ่ะ TikTok ก็ให้อะไรผมเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งข้อมูลทั้งความรู้อะไร ตอนนี้ผมเชื่อว่า TikTok อ่ะแทบจะเป็นแบบ
คน
Search platform มันใหม่แล้วอ่ะคนคนไม่เข้า Google แล้วตอนนี้ใครอยากใครอยากรู้อะไร
อ่า
search ใน TikTok ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันครับผมแล้วก็ผมก็เป็น creator ด้วยตอนนี้ ก็แบบได้ทำคลิปได้เผยแพร่แบบว่าความความชอบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยผมก็หวังว่าจะได้สร้างความสุขให้กับใครหลาย ๆ คนครับ
คอนเทนต์อะไรไหมที่ไมกี้วางไว้ว่าเออว่าจะทำว่าจะแบบให้ให้แฟนคลับเราคิดว่า
เอาจริง ๆ ผมผมไม่ได้วางไว้ว่าจะต้องทำคอนเทนต์อะไรเป็นพิเศษ ก็ทำตามความชอบของผมเองครับผม ผมเป็นคนที่ชอบลองทำอะไรใหม่ๆ อะไรที่ผมคิดว่าสนุกแล้วก็น่าสนใจผมก็อาจจะลองทำลง TikTok
เอาฝากหน่อย
ฝากด้วยนะครับ ฝาก Channel TikTok ของผมด้วยครับผมไมค์ปณิธานครับ
อ่าละครตอนนี้เห็นพอกระแสดีมาก
ละครใช่ไหมครับ
ต้องห้ามของเราเนาะอ่ะ
ครับผม
feedback ดีมากขึ้นเทรนด์เอ็กอะไรใด
ใช่ครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ feedback จากละครเรื่องหวานรักต้องห้ามครับผม ยังไงก็เพิ่งดำเนินเรื่องมาแค่แบบช่วงแรกเองครับผม ยังยังไม่ถึงกลางเรื่องเลย อยากจะให้ติดตามชมกันอีกยาวๆครับผมกับละครเรื่องหวานรักต้องห้ามครับ
ๆมันจะ peak อะไรขนาดไหนลูกหลังจากเนี้ยมันต้อง
โห
อะไรไง
อ่าเป็นเป็นละครที่ผมไม่ผมไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าสะท้อนสังคมได้ไหม แต่ผมเชื่อว่าหวานรักต้องห้ามมันจะให้แง่คิดหลาย ๆ แง่คิดกับกับคนที่ได้ได้มาชมละครเรื่องหวานรักต้องห้าม ก็ลองเปิดใจดูนะครับผมละครหวานรักต้องห้ามครับฝากด้วยครับ
เอ๊ะขอบคุณไมกี้ค่ะ
มากมากๆครับขอบคุณครับ